สวัสดีครับ ผมไอซ์จากร้าน Nexzstep Automotive นะครับ วันนี้ทางร้านทำการรับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ นั่นคือเจ้านะครับ Mercedes-Benz นะฮะ E-Class นะครับ ตัว E350e นะฮะ AMG ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับรหัสตัวถังเป็นรุ่นนะฮะ W214 นะครับ คือ E-Class โฉมใหม่ล่าสุดตัวปี 2024 เลยนะฮะที่เพิ่งเปิดตัวกันไปนะ แล้วคันนี้เหมือนเดิมนะฮะ รับคันแรกๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็รถใหม่ๆ ต้องเราเท่านั้นนะครับ รถรุ่นนี้เราเคยทำไปแล้วนะที่เป็นตัวดีเซลนะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ คันนี้เป็นตัว plug-in hybrid นะฮะอีกคันหนึ่งนะที่เข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับทางเรานะครับ โดยลูกค้านะฮะเลือกเป็นแบรนด์ RACEGUARD นะครับ ความหนาที่ 190 ไมครอน รับประกันถึง 5 ปีเต็มเลยนะครับ เรานะมีไฟล์ pattern ตัวฟิล์มเนี่ยตรงรุ่นทั้งภายนอกและภายในนะครับ มีให้ครบหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่เป็น piano black หรือว่าจุดภายในต่างๆ หน้าจอต่างๆนะฮะ เรามีครบหมดนะครับ ก็ท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะ อยากจะบอกเลยว่าเราถนัดมากๆนะฮะ แล้วก็ทำมาหลายคันแล้วนะครับ อยากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบบนี้นะฮะ ต้องที่ Nexzstep ครับ เดี๋ยวคันนี้จะออกมาเงางามแค่ไหนนะฮะ รอชมได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ